J-Hero Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้พบกับ J-HERO Podcast นะครับ กับ Special Talk นะครับ พบกับแขกรับเชิญของผมเช่นเคยนะครับ DJ จิ๊บ J-HERO ครับ สวัสดีครับ
เย้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำไมเกริ่นกว่าจะเข้ายาวเหลือเกินสวัสดีทุกคนอีกรอบค่ะ
วันนี้เรามาคุยในเรื่องของวิดีโอเกมนะครับ เราจะเรียกได้ว่าจะย้อนให้คุณผู้ฟังนิดหนึ่งว่า ในช่วงที่เราสัมผัสหรือว่าเรารู้จักคำว่าวิดีโอเกมนะครับในช่วงยุคแรกๆนะครับที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้ามาในยุคที่อินเทอร์เน็ตมีแรกๆและก็จนถึงทุกวันนี้นะฮะมันเราผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับเอางี้ดีกว่าผมขออนุญาตให้ดีเจจิ๊บเนี่ยเล่าในช่วงชีวิตหนึ่งที่เรารู้จักคำว่าวิดีโอเกมเนี่ยแล้วก็ เราสัมผัสกับมันได้อย่างไรนะครับเอา เล่าเท่าที่พอจำความได้ให้คุณผู้ฟังฟังหน่อย
ได้ค่ะต้องบอกก่อนว่าทำไมรู้สึกว่าหัวข้อแต่ละอย่างบ่งบอกอายุเหลือเกินที่ดิฉันได้รับเลือกมาแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมีความสุขดีรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยสำหรับเรื่องวิดีโอเกมเนาะ เราอยู่ในยุคที่ตอนนั้นน่ะเครื่องเล่นเกมอะไรมันก็ออฟไลน์กันหมดออฟไลน์นะทีนี้ก็คือเล่นเองเล่นกับที่บ้านหรือเพื่อนต้องมาบ้านเราเพื่อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่บ้านจิ๊บเนี่ยคุณพ่อเป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากจำได้ว่าครั้งแรกที่ได้จับเกมก็คือเครื่องเล่นเกม Famicom ใช่ไหมมันเรียก
อืม
Famicom เนาะจิ๊บว่ามันเหมือนต้นแบบของ gameplay ยุคปัจจุบันแต่ว่าออนไลน์ไม่ได้แล้วก็เล่นแบบวิดีโอเกมจริงๆก็คือต่อกับจอทีวีปกติเพราะฉะนั้นทีวีก็จะไม่สามารถดูได้เพราะต้องเอาสายมาต่อกับเครื่องเล่นเกมแล้วก็จะมีจอยแยกค่ะอันนั้นก็เป็นช่วงแรกที่ทำให้ได้รู้จักกับวิดีโอเกมแล้วก็เล่นกับคุณพ่อรู้สึกตอนนั้นในช่วงประถมมั้งก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ก็รู้สึกว่าเออเรา enjoy กับความเป็นวิดีโอเกมที่มันต่อจากเครื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ต่อขึ้นจอทีวีแล้วก็จำได้ว่าถ้าเกิดพูดถึงวิดีโอเกมยุคนั้นนะทุกคนจะต้องมีความทรงจำร่วมกันเกี่ยวกับการเป่าตลับเกมซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเวลาแบบเปิดแล้วใช่เปิดแล้วเกมไม่ติดทุกคนต้องเอาตลับเกมขึ้นมาเป่าแล้วก็จะคิดไปว่าเอ้ยเป่าแล้วเปิดติดเออแล้วมันก็เปิดติดจริงๆซึ่งตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าทำไมอะไรเงี้ยก็เป็นความทรงจำที่สนุกดีค่ะสนุกดีชอบมีความสุขคือตอนนั้นด้วยความที่ยังเด็กเนาะเราไม่ค่อยรู้อะไรมากแต่ว่าเคยถามพ่อว่าพ่อรู้ได้ยังไงว่าเกมไหนออกใหม่เกมไหนจะเข้าหรือมันเกมบอยมันจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคุณพ่อไปตีสนิทกับพนักงานร้านขายเกม
เออนั่นสิ
ตามห้างสรรพสินค้าหรือตามแบบอะไรนะสะพานเหล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเมกงเมกาแต่ก่อนมันเป็นอะไรจำไม่ได้แล้วเพื่อให้แบบพนักงานเขาแนะนำว่าช่วงนี้อะไรกำลังมาหรือบางทีคุณพ่อจะมีนิตยสารแบบอะไรของเขาอะค่ะแบบคอยน่ะอ่านคอยอัปเดตว่าเออช่วงนี้เกมไหนเข้าใหม่ถ้าเกิดคิดว่าเกมนี้โอเคเล่นกับเราได้ที่เป็นลูกสาวเนาะเขาก็จะซื้อมาให้เราเล่นด้วยกันตอนนั้นน่ะจะมีแบบ เป็นตัวการ์ตูนที่เป็นเหมือนคณะละครสัตว์อะค่ะเราจะขี่ตัวหมาหรือตัวอะไรสักอย่างแล้วมันก็จะกระโดดดึงดึงผ่านห่วงห่วงมันก็จะมีห่วงไฟห่วงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็กระโดดไปเรื่อยๆแค่เนี้ยมันก็สนุกและอย่างบางเกมก็จะแบบยิงเป็ดจะเป็นเราจะเป็นนายพรานแล้วเป็ดมันจะโผล่ขึ้นมาจากพุ่มไม้เราก็จะแบบมีจอยเป็นรูปปืนเราก็จะยิงยิงยิงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กบางทีก็ยิงไม่โดนเราก็จะหงุดหงิด แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่แบบชอบมากอันนี้นอกเรื่องไปเกมแล้วเนาะแต่แบบอยากไหลเกมอีกเกมที่ชอบมากคือเกม Contra ที่เล่นกับคุณพ่อแล้วยังจำได้จนถึงปัจจุบันว่าแบบเออมันเป็นเกมที่เล่นกันสองคนแล้วมันสนุกมากเป็นเกม shooting แต่เราเล่นไม่เก่งแล้วเราก็จะหงุดหงิดมากแต่พ่อเล่นไปด่านลึกเลยอะไรเงี้ยคือเขาก็ happy ของเขาว่าแบบมันเป็นเกมที่ทันสมัยมากในยุคนั้นแล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากต้องไปตามร้านขายเกมโดยเฉพาะแล้วก็ให้พนักงานเป็นคนอัปเดตให้ฟังว่าอันไหนมาอันไหนสนุกอันไหนไม่สนุกอันไหนเล่นยากเล่นง่ายอะไรเงี้ยค่ะในยุคนั้นนะมันไม่มีถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตแบบเนี้ยเราก็จำเป็นต้องเข้าถึงข้อมูลเองด้วยการเอาตัวไปหาข้อมูลตอนนั้นจำได้เลยในยุคเกมบอยที่แบบเราอยากเล่นโปเกมอนมากแล้วเราไม่รู้ว่าตลับโปเกมอนมันจะภาคใหม่มันจะออกเมื่อไหร่เราก็ไปเกาะร้านอะแล้วคอยถามเขาว่าพี่คะภาคใหม่มาเมื่อไหร่ภาคใหม่เมื่อไหร่พี่จะเอามาเมื่อไหร่พี่จะเอามาคือตอนนั้นนะคะเราไม่สามารถรู้ข่าวสารทางอีกซีกโลกหนึ่งได้อย่างของญี่ปุ่นอย่างของอะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะวางแผงที่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่เขาจะเอาเข้ามาที่ไทยความหวังเดียวของเราคือคนขายเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการแบบว่าเราก็ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่กับคนขายเพื่อแบบพี่คะวางยังถ้าวางเก็บมาให้หนูด้วยนะ
เออ ตอนนั้นอ่ะจิ๊บเนี่ยไปซื้อเกมก็คือตอนนั้นเนี่ยวิดีโอเกมเนี่ยก็คือเราจะมาในรูปแบบของแบบจับต้องได้ซึ่งต่างกับยุคนี้ที่แบบมันมี stream มันมีอะไรซึ่งเรามีเครื่องอย่างเดียวพอเราโหลดเป็นดิจิตอลแล้วเมื่อก่อนมันต้องมีเครื่องเกมกับตัวแผ่นเกม
ใช่
อย่างทุกอย่างมันต้องจับต้องได้หมด
แล้วต้องมีตลับนะเวลาตลับมันเสียหรือแฮงก์นะโอ้โหหัวใจจะวายเพราะว่า save เกมอยู่ในตลับพังแล้วพังเลย
เออใช่ไม่ได้ยุคนี้
เวลา
save ในเครื่อง
ใช่แล้วเวลาเพื่อนทำตลับเกมตกอ่ะโอ้โหแทบจะเลิกคบเพราะว่าข้างในมันรวนไปเลยบางทีแบบเราเล่นมาตั้งนานสมมติโปเกมอนอย่างเงี้ยเราจำได้เลยภาค Red โอ้โหเราฟาร์มโปเกมอนมาเป็นร้อยตัวเราเก็บเลเวลโปเกมอนเราขึ้นหลักร้อยหมดทุกตัวปรากฏเพื่อนทำตลับตกเกมหายกลับไปเล่นใหม่กรี๊ด
อ่ะคราวนี้เรียกได้ว่าตอนนี้เรามาถึงช่วงที่ อินเทอร์เน็ตดีกว่าเรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่เริ่มเข้ามาบ้างแล้วนะครับการเข้ามาของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเข้ามามีผลดีกับเรานะครับแต่ว่าพอมันเข้ามาเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก้าวกระโดดไปค่อนข้างเร็วในทุกๆปีให้คุณผู้ฟังเข้าใจแบบนี้แล้วกันว่าคือทุกๆปี โลกออนไลน์มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดแบบรวดเร็วมาก แต่ว่าช่วงที่มันเข้ามาแรกๆนะฮะเกมออนไลน์ดีกว่า เราเล่นออฟไลน์เมื่อก่อนแล้ว เราจะเล่นสองคนเราก็ต้องเล่นกับพ่อจอยคนละอัน แต่พอคำว่าออนไลน์เนี่ยนั่นหมายความว่าเราสามารถเล่นกับคนที่อยู่ไกลได้ ผมสามารถเล่นกับดีเจจิ๊บได้ทั้งที่อยู่คนละจังหวัดอะไรเงี้ยเราให้จิ๊บเล่าอย่างนี้ดีกว่าสัมผัสแรกที่เล่นเกมออนไลน์ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามาให้ดีเจจิ๊บสัมผัสเนี่ยนะช่วยมาแชร์ให้คุณผู้ฟังหน่อย
ตอนนั้นตื่นเต้นมาก เพราะว่าอุปกรณ์อะไรใดๆก็คือเยอะมากแล้วต้องพ่วงกับโทรศัพท์บ้าน ก่อนเราจะไปสู่เกมออนไลน์เราต้องผ่านด่านอินเทอร์เน็ตตัวเองให้ได้ก่อน คือต้องบอกอย่างนี้ว่ายุคพวกเราเนี่ยเป็นยุคเหมือนแบบยุคไฮบริด ก็คือเราเป็นยุคเปลี่ยนผ่านจากยุค Analog มาเป็นยุค Digital เพราะฉะนั้นประสบการณ์เรามีทั้งแบบเกมแบบจับต้องได้และเกมออนไลน์ เพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกว่ามันมีระบบออนไลน์เข้ามาเราตื่นเต้นมากกว่าเราจะต่ออินเทอร์เน็ตได้ กว่าเราจะแบบ คือกว่าโมเด็มเครื่องนึงมันจะต่อได้ เราต้องฟังเสียงตี้ดีตี้ดีอีดแบบนานมาก กว่าจะโหลดเกมมาเล่นได้แต่ละเกมเนี่ย มันใช้ความอดทนและใช้ความพยายามของคนเล่นเกมมากๆ เกมหนึ่งอะไฟล์ก็ไม่ใช่เล็กๆ อินเทอร์เน็ตก็ 256K ง่อยๆ ตอนนั้นถ้าดีหน่อยก็ 512 เนาะ ถ้าจะแบบ speed เร็วหน่อย เราก็เลยรู้สึกว่าเกมออนไลน์สักเกมนึงที่เราเล่นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆ แล้วเราต้องอินกับเกมนั้นจริงๆ เราถึงจะอยากเล่นกับมัน แล้วเกมแรกที่เราจำได้ว่าเราเลือกเล่นอ่ะ ก็คือ Ragnarok gen เราอ่ะ เกมแรกที่แบบเปิดศักราชเกมออนไลน์ เปิดโลกเกมออนไลน์ MMORPG ที่วิ่งได้ทุก map โดยที่แบบมีแค่การโหลดผ่านโหลดเปลี่ยน map เท่านั้นอ่ะ แล้วนอกนั้นใน map ก็คือวิ่งตีมอนได้อิสระ ก็คือ Ragnarok ออนไลน์ทุกคนรู้จักหมด แล้วตอนนั้นก็คือทุกคนชอบเล่นอยากเล่น แล้วคนก็เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาแบบเน็ตหลุดทีอะเราจำได้เลยว่าเน็ตหลุดทีแล้วเวลาจะต่อเข้าเซิร์ฟอะต้องไปต่อคิวค่ะ คิดว่าเด็กเด็ก gen หลังๆน่าจะพอมีประสบการณ์คล้ายๆกันบ้างเวลาแบบเกมไหนที่คน hype มากๆ คนแบบนิยมมากๆแล้วต้องไปต่อคิวเล่นอะ Ragnarok ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่าให้ได้หลุดเน็ตหลุดปุ๊บกว่าจะเข้าได้ก็รอเป็นชั่วโมงเรารู้สึกว่าเกมออนไลน์ทำให้เราได้เปิดโลก ได้เจอคนใหม่ๆ ได้แบบทำความรู้จักคนในโลกออนไลน์ ซึ่งตอนนั้นอะเอาตามตรงนะ เราวางตัวไม่ถูก เพราะเราไม่รู้ว่าเกมออนไลน์แล้วคนในนั้นอะคือใครหรืออะไรยังไง ดิฉันก็ roleplay เป็นตัวละครในตัวการ์ตูนเรื่องซากุระ แล้วที่ได้บอกชาวบ้านว่าดิฉันชื่อซากุระค่ะ แล้วทุกคนก็ถามว่าเป็นอะไรมากไหม
โอ้
ซึ่งเราก็แบบคือเราไม่รู้ว่าเพราะเราเป็นเด็กไงตอนนั้นเราอยู่ประถม เราไม่รู้ว่าเราต้องวางตัวในโลกออนไลน์ยังไง เราต้องเป็นเราหรือเราต้องบอกเขาว่าเราชื่ออะไรหรือเรา roleplay ได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นสีสันในการเล่นเกมไปเดี๋ยวหลังๆเราก็เรียนรู้เองเนาะว่าเราก็บอกว่าชื่ออะไรก็ได้นั่นแหละ เราก็ไปสร้างสังคมสร้างกิลด์สร้างปาร์ตี้อะไรก็มันสนุกจนตอนนี้เรายังรู้สึกว่าบรรยากาศเก่าๆเรายังอยากให้มันกลับมาอยู่แล้วมันก็ยังคิดถึงอยู่อยากเล่นอะไรแบบนั้นอีกค่ะ
อยากให้จิ๊บ เล่านิดนึงถึงเกมโปรดของจิ๊บและกันเกมเก่าๆนะครับ
จริงๆเกมที่ชอบ ถ้าในยุคออฟไลน์อ่ะมันก็ยังเป็นเกมแนวเกมบอยที่ชอบมากๆตอนโตก็ยังมีหาซื้อเครื่องมาเล่นบ้างแต่ว่าตลับเกมมันก็ไม่ค่อยเสถียรแล้วก็รู้สึกแบบสะเทือนใจนิดหน่อยแต่ยังไงก็ยังชอบค่ะเพราะรู้สึกว่าเกมบอยมันคลาสสิกมันนึกถึงตอนที่เราเล่นเกมแล้วเพื่อนเอาหัวมาชนเราเพื่อดูว่าเราเล่นถึงไหนแล้วก็แบบโวยวายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ถ้าเกมบอยค่ะจะเล่นเกมแนวมาริโอหรือโปเกมอนซึ่งเรารู้สึกว่ามาริโอกับโปเกมอนในยุคนั้นอะสนุกมากซึ่งถึงเขาจะเอามาแปลงใหม่ให้เป็นยุคปัจจุบันในความคิดเรานะเราก็ยังรู้สึกว่าสนุกสู้ในช่วงนั้นไม่ได้แล้วก็ถ้าสำหรับเป็นฝั่งออนไลน์เราก็ยังชอบ Ragnarok อยู่ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีการเอามารีเปิดใหม่อยู่เรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเสน่ห์ของยุคตอนแรกอะความเสถียรของเซิร์ฟเวอร์ความสนุกของกิจกรรมบางอย่างมันก็หล่นหายไปตามกาลเวลาเนาะอีกเกมที่เราชอบมากๆแล้วก็อยากให้กลับมาก็คือ Flip Fly for Fun เราเป็นคนชอบแบบเกม Open World แบบแนว Genshin นั่นแหละที่ให้เราไปสำรวจโลกต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องโหลดอะไรมากมายคือ Fly for Fun นะคะมันจะให้ตัวละครเราขี่ไม้กวาดแล้วก็บินไปเรื่อยๆบินไปไหนก็ได้บินไป map เปลี่ยน map โน้นแบบนี้เราคือ warp มันก็มีนะแต่ว่าถ้าใคร enjoy กับการบินก็ได้เหมือนกันเราก็จะเห็นวิวเห็น monster บินไปบินมาเห็นวิวข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบมันเปิดโลกอะมันรู้สึกเพลินแบบแค่บินก็สนุกแล้วแต่ว่าอีกเกมหนึ่งอันนี้แบบเปลี่ยนสไตล์ที่เราชอบมากอยู่ในดวงใจที่เปไปเยอะเหมือนกันคือ Audition เราเชื่อว่าสายเล่นเกมกดแบบเกมเพลงอะทั้งหลายแหละถ้าไม่รู้จัก
อืม
Audition กับ O2 Jam เนี่ยถือว่าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เพราะว่าเราชอบมากเล่นมากตลอดเลย O2 Jam กับ Audition จะดีใจมากถ้า O2 Jam กับ Audition กลับมาเปิดแบบอย่างยิ่งใหญ่อลังการอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ให้จิ๊บพูดถึงเกมที่จิ๊บเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้เอามารีเมคหน่อยนะครับว่าเป็นเกมอะไรบ้าง
จริงๆอ่ะมันมี2เกมที่เราอยากให้กลับมารีเมคมากๆเกมแรกคือ Dragon Nest ใช่มันมีข่าวแว่วๆมาแหละว่าเขากำลังจะกลับมาแต่ว่าข่าวนั้นก็หายไปแล้วหายไปเลยซึ่งเราอ่ะชอบเล่น Dragon Nest มากๆตอนนั้นเพราะเรารู้สึกว่าคือถึงแม้กะไอตัวละครตอนนั้นนะคะมันจะ fix ตัวละครเนาะแล้วก็ fix สายอาชีพไปเลยแต่เรารู้สึกว่ามันเล่นง่าย mechanic มันเข้าใจง่ายแล้วเราก็สามารถดัดแปลงการเล่นตัวละครได้ค่อนข้างอิสระมันก็คล้ายๆกับ Genshin แค่ย่อขนาดลงมาให้มันเป็นสเกลที่เล็กหน่อยเล่นง่ายหน่อยเกมหนึ่งที่เมื่อกี้เพิ่งนึกขึ้นได้เลยคือ12หาง
สองหาง
12หางเป็นเกมคนไทยที่เราชอบมากตัวการ์ตูนน่ารักเหมือนดินน้ำมันปั้นสีพาสเทลแล้วตอนนั้นไอเดียดีมากเราจำได้ว่าตอนเขาเปิดมาใหม่ๆเราเล่นทุกวันเราเล่นบ่อยมากคือมีข้อมูลอะไรมีข่าวสารอะไรเราติดตามหมดทุกอย่างก็นะด้วยความที่ช่วงนั้นอ่ะ12หางเขาออกมาในช่วงที่มันมีเกมคือวงการเกมมันค่อนข้างบูม 12 หางเป็นเหมือนเกมเล็กๆของคนไทยที่ออกมาในช่วงที่เกมกำลังบูมเพราะฉะนั้นในตลาดมันมีตัวเลือกเกมเยอะ 12 หางก็เลยแบบซากระแสนิยมไปแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเกมก็ไม่ได้รับการอัปเดต patch ไม่ได้แก้ bug อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยสุดท้ายเกมก็ปิดตัวลงจริงๆแล้วเกมก็เป็นเหมือน สิ่งให้ความบันเทิงกับเรารูปแบบหนึ่ง ถ้าถามจิ๊บที่เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบประถมเลยจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เรารู้สึกว่าเกมไม่ใช่สิ่งเลวร้ายมันเป็นแค่เครื่องมือสร้างความบันเทิงใจอย่างหนึ่งให้กับเราเท่านั้นมันอยู่ที่ตัวเราค่ะว่าเราจะเลือกเสพอะไรจากเกมกลับมาเกมบางเกมให้คุณไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาด้านตรรกะความคิดด้านการคิดเป็นเหตุเป็นผลหรือบางทีคือมันมีปริศนาบางอย่างที่เราต้องขบคิดกับมันเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ได้ฝึกสมองไปด้วยเนาะได้ฝึกภาษาได้ท่องคำศัพท์ได้อะไรต่างๆนานาแต่ในเกมบางเกมมันก็มีความรุนแรงบางอย่างที่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเสพสื่อเหมือนกันว่าอันนี้รุนแรงอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เห็นไหมว่าเขาไม่น่ารักคือสิ่งที่เกมต้องการจะบอกเราอ่ะเขาต้องการจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่น่ารักมันไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้รับอย่างเราควรทำก็คือการรับรู้ว่าโอเคสิ่งนี้ไม่น่ารักสิ่งนี้ไม่เหมาะสมสิ่งนี้ไม่ควรเราต้องเป็นผู้แยกแยะสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบสิ่งที่ควรและสิ่งที่ไม่ควรด้วยตัวเอง
วันนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์เกมแล้วก็คอนเทนต์วิดีโอเกมต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับหรือคุณผู้ฟังนะครับมีเกมอะไรดีๆนะครับมีเรื่องราวอะไรมาอยากแชร์นะครับก็สามารถพิมพ์คุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับฝากคุณผู้ฟังนะครับติดตาม J-HERO Fanpage ทาง Facebook นะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม J-HERO Channel นะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็ J-HERO TikTok นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ DJ จิ๊บมากๆนะครับที่มาร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิดีโอเกมให้เราฟังนะครับแล้วก็ผมกับ DJ จิ๊บต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกับ J-HERO Channel ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกดไลค์กันเยอะๆนะ